ที่เตรียมความพร้อมอยู่ด้านข้างเวทีนะครับ ก็ได้พร้อมแล้วเหมือนกันนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับวง Machete ครับ โอ้โห FC เข้ามานะฮะ FC เขาเหลือเชื่อจริงๆนะฮะ เมื่อกี้นะครับก็เป็นเพลงคุกกี้เสียงทายนะครับ ก็สำหรับโอตะวันนี้มีโอตะไหมครับ ขอเสียงโอตะหน่อยเร็ว โอ้โหมีครับมีวันนี้โอตะก็มานะฮะ เวลาเตรียมความพร้อมนะครับ set up 5 นาทีนะครับ เวลาทำการแข่งขันทั้งหมด 20 นาที รวมทั้งสิ้น 25 นาทีนะครับ และขออนุญาตประกาศนะครับวง TW Band นะครับ เตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีด้วยนะครับ
Check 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 check. Low low check. Low low check. Low low check check. Low low check check. Check check. Low low check check.
โลโลเช็คเช็ค ขออนุญาต sound check นะครับ โลโลเช็คเช็ค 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 ขอเสียงไมค์เพิ่มเลยครับ โลโลเช็คเช็ค โลโลเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค ขอเสียงไมค์เพิ่มเลยครับ ขอเสียงไมค์เลยครับ โลโลเช็ค สวัสดีครับ พวกเราวง Machete ครับจากโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังนะครับ วันนี้นะครับพวกเรามี2บทเพลงนะครับมามอบให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะครับ ไปฟังบทเพลงแรกของพวกเราได้เลยนะครับ ชื่อว่าง่ายเกินไปครับ เห็นแววตาก็รู้ฉันเข้าใจ สิ่งไหนเธอต้องการ ขออะไรก็ยอมให้เหมือนเคย ทุกอย่างที่เธอเรียกหา แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใย สิ่งที่พึงพอใจบัดนี้ไม่มีค่าพอ สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่าใช่ไม่พออย่ามาหลอกลวงเป็นของตายมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดายเธอไม่เคยห่วงแหน ฉันคอยห่วงใย และเฝ้าใจ ไม่อยากให้เธอทิ้งไป ฉันยอมหมดแล้วที่ฉันมี แค่อยากให้เธอเห็นใจ แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใย สิ่งที่พึงพอใจบัดนี้ไม่มีค่าพอ สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่าเธ ไม่พอยังมาหลอกลวงเป็นคนตายมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย เธอไม่เคยห่วงหา เป็นแฟนของเธอ ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดายเธอไม่เคยห่วงหา ง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดายเธอไม่เคยห่วงหา เป็นแฟนของเธอ ขอบคุณครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรกของพวกเรานะครับ เพลงต่อไปนะครับ มีความหมายนะครับเกี่ยวกับเพื่อนนะครับเพื่อนคนที่สำคัญของ ทุกคนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็มีเพื่อนคนที่สำคัญนะครับ และไปฟังเพลงต่อไปของพวกเราได้เลยครับชื่อว่าเพื่อนกัน เนิ่นนานนานเพียงไหนที่เราแรงงายเดินตามความฝัน ทุกเราไปฝัน นานเท่าไรไม่เคยท้อ เส้นทางที่ขีดไว้ เป็นเดินไกลเป็นความคิดฝัน หนทางยังอีกไกล ฝ่าฟันไปให้ถึงมัน หมุนไปนานเท่าไร ไหนที่เราทิ้งกัน ต้องท้อเท่าไรไม่หวั่นวันที่รอคงมีความหมาย สุดยอดแค่ไกลเท่าไร ไม่อาจจะไม่ใช่ด้วยคน ที่ผ่านมาก็เลยไกล แต่มีใครก็ทนไม่ไหว ที่ผูกพันจากที่เธอใจยังมาเจอกูไปกัน จับมือไว้แล้วไปด้วยกันทุกคนคงยังมีเรารักกัน เมื่อ วันวันที่พูดถึงกันตัวเราเพื่อกันแม้เรา เธอพ่ายแพ้ เพื่อให้เธอจางหายไป หมุนไปนานเท่านาน นั้นที่เราเจอกัน ท้อเท่าไรไม่หวั่น รอคงมีความหมาย ความรักมันไกลเท่าไร ไม่อยากทำไม่ใช่ ที่พยายามจะ ใจ แค่อีกนานก็คงไม่ ที่ผูกรักน้ำใจที่เป็นและยังเผชิญสู้ไม่รัก ที่จะมือไว้ก้าวไปด้วยกันสักวันคงจะมีเราได้ ท่อนสุดท้ายนี้นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับนึกถึงเพื่อนคนสำคัญนะครับที่เคยร่วมฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆกันมานะครับ เหนื่อยสักเพียงไหน ในพื้นที่นี้ที่ผลักให้เราก้าวไป จะต้องล้มท้อลุกเพียงใด แต่ในใจ ของเรามี จะไม่ท้อ ไม่ท้อเท่าไร เพราะใจเราไม่หวั่น จากวัน ไปจนแสนนาน จับมือกันแล้วเดินก้าว
เรียกได้ว่าถึงพริกถึงขิงจริงๆนะฮะวงนี้ เหงื่อแตกกันทุกคนเลยนะครับ และ วงที่พร้อมอยู่ด้านข้างแล้วนะครับนั่นคือวง TW Band นะครับ